คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มานะวันนี้นะไก่โอ๊กจะพามาย้ำเกม Shaolin Soccer เด้อเกมหลวงจีนนะ ของค่าย pg วันนี้พกทุนมา สองร้อย บาท เดี๋ยวจะเริ่มที่ bet เท่าไหร่ดี bet สิบเลยละกันนะ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะจ๊ะเพื่อความรวดเร็วมา เดี๋ยวมาลุ้นกันทุน สองร้อย กับเกม Shaolin Soccer นี่เกมจะรอดไม่รอดนะ จะปั้วหรือจะปังหรือจะพังเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน สำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆก็จะไม่มีการซื้อ free game เราจะต้องปั่นหา free game กันเอาเองเด้อ scatter สามตัวเข้า free game นะ พอเราเข้า free game แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะเกลจำไม่ได้ว่ากี่หัวข้อนะให้เลือก มีโบนัสให้เราเลือก เอาปั่นไปปั่นมาเงินจะหมดว่ะ เอาเรียบร้อยอุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยจังหวะพลิกชีวิตนะ ได้เงินรางวัลก้อนโตมาสองร้อยสี่สิบบาทอู้เกือบกินแล้วเมื่อกี้ มาไปกันต่อนะจ๊ะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เออ พอเราเข้า free game นะ มันก็จะมีโบนัสให้เราเลือก อันนี้คือฟีเจอร์พิเศษนะเพื่อนๆ แล้วก็ยังไง โอ้โห แถวสุดท้ายไม่มี เสียดายอ้อเสียดายจัง เอาแล้วก็เรียบร้อย โอเค นี่นะเพื่อนๆ ถ้าเราเข้า free game แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้จะมีโบนัสให้เราเลือกนะ สี่หมุนฟรี หกหมุนฟรี แปดหมุนฟรี สิบหมุนฟรี สิบสองหมุนฟรี ไก่อกชอบอันไหนดี อ่ะ เริ่มต้นจากหกก่อนแล้วกัน กลางๆนะ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน หกหมุนฟรี อะไรวะเนี่ย ชนะรางวัลสูงสุด สามพัน นะ คูณ สามพัน เท่า หรือเปล่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยเด้อ พูดไปหรือยังฮะ จำไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย สุดท้าย โอ้โห เอาแล้วไง โอ้จบไปแล้วได้มา สี่สิบสี่ บาทเพื่อนๆ หลวงจีนเล่นไก่โอ๊กแล้วนะ ยังไงวะเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเราไปกันต่อ อู้เรียบร้อย สุดแถว ได้มาสองร้อยบาทจ้า โอเค very good มาตอนนี้มีทุนอยู่ สี่ร้อย กว่าๆนะ เกือบจะห้าร้อย โอ้ย เสียงหาย ขออนุญาตขยับไปที่ bet ยี่เลยละกัน เอา ปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บมา รอบที่แล้วนะ หกหมุนฟรีไม่แตกนะเพื่อนๆ มารอบนี้ขอแปดหมุนฟรีนะจ๊ะ แตกหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะ รอบนี้ bet ยี่เด้อ มาหลวงจีนอ้วนนะรอบนี้แปดหมุนฟรี เอาหูเสียดายแถวสุดท้ายไม่มีเอาอีกแล้ว เออได้อยู่ ยังไง อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยดี ได้มาห้าร้อยบาทเงินรางวัลก้อนโตจ้า สองหมุนสุดท้ายของเราพอแถวกลางมาเต็มนะเพื่อนๆมันก็จะมีฟีเจอร์พิเศษออกมานะมันก็จะเปลี่ยน โอ้โหแถวแรกไม่มีเสียดายจัง จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา หนึ่งพัน กับอีกสี่บาทนะไม่มากไม่น้อยนะแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะโอเคเก็บเล็กผสมน้อยนะเพื่อนๆเก็บไปเก็บมาเดี๋ยวมันจะเยอะเองมาขออนุญาตขยับไปที่ bet ห้าสิบเลยแล้วกันเดี๋ยววันนี้จะเล่นไล่ bet ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาลุ้นกัน bet ห้าสิบนี้เราจะเข้าฟรีเกมหรือเปล่า จะปังหรือเปล่าเอ้า มาอีกแล้ว ได้มาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะเงินรางวัลก้อนโตใครมาหลวงจีนอ้วนนะโอเค โอ้ขอโทษขอโทษไม่บูลลี่นะเพื่อนๆเราไม่สนับสนุนการบูลลี่ในสังคมนะจ๊ะ ยังไงวะเนี่ย ช่วงนี้เกโอ๊กเล่นเกมในกระแสไม่ค่อยแตกนะไม่ค่อยแจกเลยเอ้ามายังไง แต่มีอีก หนึ่งพันแปดสิบบาทเงินรางวัลก้อนโตนะ ช่วงนี้เกโอ๊กเล่นเกมในกระแสไม่ค่อยแตกนะสาวทำก็ไม่ค่อยแตกเลย ปั่นเข้าฟรีเกมนะเพื่อนได้อยู่นะแต่แตกไม่หนักนะได้ไม่คุ้มเสียเด้อเลยต้องมาหาเกมเก่าๆเล่นนะเกมนอกกระแสเอานี่ไงมาแล้วแถวแถวสองไม่มี มาเพื่อเออ bet ห้าสิบสงสัยไม่ work เปลี่ยนไปที่ bet ร้อยขยับไปที่ bet ร้อยนะมา นี่ไงอุ้ย อีคิวซังเปลี่ยนเป็นใคร อุ้ยได้ไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้ไหลไม่หยุด อุ้ย อุ้ยเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทอุ้ยคนนี้เป็นพี่ชายของอีคิวซังนะเพื่อนๆไม่รู้ชื่ออะไรเอ้ามาแล้วอีคิวซังเนน้อยเจ้าปัญญาของเรา เออได้มีสองพันสี่ร้อยบาทเอาบทจะมาก็มารัวๆนะโอ้โหตอนนี้บวกหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้จากทุนเติมแรกมาสองร้อยนะตอนนี้บวกหมื่นแล้วมาขออนุญาต ปัดเศษอีกสักเล็กสักสักเล็กสักหน่อยค่ะสักนิดสักหน่อยนะอุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยได้มีอีก สามพันสี่สิบ บาทเงินรางวัลก้อนโตจ้า โอ้ยอีคิวสั่งมาดีเว้ย อุ้ยหลวงจีนอ้วนโอเคโอ้ตอนนี้บวก หมื่นห้าพัน แล้วนะเพื่อนๆมีโอกาสบวกถึง สองหมื่น นะรอบนี้ พอไหม อีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน อยากเข้าฟรีเกมเบ็ดร้อยอ่ะ โอ้โห โอ้โหตกใจ เน็ตช้านะนึกว่าเกมจะไม่แตก ได้มี สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเงินรางวัลก้อนโตอีกนะจ๊ะโหตอนนี้บวกมา หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ มาเหลืออีก สองพัน กว่าๆ สามพัน สี่พัน เออ เหลืออยู่ สองพัน นั้นเพื่อนถึง สองหมื่น หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันเก๋จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โอ้โหแถวสี่ไม่มี โอ้ย โอ้โห โหไม่น่าเข้าแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวลดเหลือเอ้า มาแล้วจ้าฟรีเกมเบ็ดร้อยรอบนี้เดี๋ยวจะเลือกสิบหมุนฟรีนะเพื่อนๆนะ มาขอเลือกหมุนเยอะหมุนฟรีเยอะไว้ก่อนนะมันไม่ค่อยแตกนะในฟรีเกม มีโอกาสบวกถึง สองหมื่น นะจ๊ะจบคลิปนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันจะปังหรือเปล่านะฟรีเกมเบ็ดร้อยของเรา โห โอ้โห ไม่น่าถึงนะดูทรงแล้ว ทรงอย่างแบดเอ้า หมูแถวสุดท้ายไม่มี หมุนสุดท้ายของเรา โอเค โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยปั่นเข้าฟรีเบ็ดร้อยนะเพื่อนๆได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีกยี่สิบบาทเข้าฟรีเกมเกลือจัดนะแต่ปั่นข้างนอกนะไหลดีอยู่เด้อที่บวกมาเยอะๆนี่ไหลนอกล้วนๆนะเพื่อนๆนะฟรีเกมได้มา จิบจอยผ่านนะไหมโอเค จากทุนเติมแรกมาสองร้อยบาทนะตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย กับอีกยี่สิบสองบาทพอนะจ๊ะจบเจ้าไม่รอหรือนะไม่ไปต่อแล้วปั่นเข้าฟรีเกมแล้วไม่แตกนะเสียความรู้สึกอ่ะวันนี้พอนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมแตกเกมแจกนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ อ่าเพื่อนๆก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะอย่าลืมตอบคำถามแอดมินด้วยนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะโอเคนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ